วันนี้พาเจนมากิน
ก๋วยเตี๋ยวข้างวัด
ก๋วยเตี๋ยว
ข้างวัด
ข้างวัดกระชายนะครับ
บรรยากาศข้างๆเป็นทุ่งนานะครับ
บรรยากาศ เป็นทุ่งนาน่ากินมากนะครับ
ดูบรรยากาศ
กินข้าววัด มากินข้าวที่วัดกระชาย
กิน
เดี๋ยวจะพาเดินสำรวจดู ร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวกินก่อน
ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะ บริเวณโดยรอย โดยรอบนะครับ ก็จะมีแต่ ซากอิฐปรักหักพังนะผมก็เก็บได้นี่ครับ <coughs> คล้ายๆกระดูก ไม่รู้ว่าก้อนอะไรนะครับ ตรงนี้เป็น
นั่งตากแดดทำไม
เป็นคล้ายๆกระดูกเลยนะครับ เออ มีเศษ กระเบื้องเลยครับ เศษกระเบื้องเก่าเลยนะครับ สมัยสังคโลก ฮะ เศษกระเบื้องสมัยสังคโลกแล้วเกียร์นะ
กำลังฟังอันนี้อยู่
อืม เออ อันนี้เอาไว้ เฮ้ยมีนี่เลย กระเบื้องเก่า เต็มเลยครับ ร่องรอย นี่นะครับ <coughs> รอเกณฑ์มาก่อนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม
มันก็บ่มี ตัง
เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ฐานแปดเหลี่ยม สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น โอ้ยห่อน
หมุนมาเป็นคู่กับสงสารเป็นยังไงไม่รู้
มี
ไม่
มีต้นยอป่าด้วย
เอา ต้นไหนนะ
นี่ครับ เจนไปนั่งเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
หาจะลงเย็นๆอยู่
นั่งไป
นั่งไหน
นั่นไงตรงนี้ เออนั่ง
คน
โอ้รอยรอยคนมาตัดดูดิ
ไหน
เป็นรอยเลื่อยเลย
ใช่ไหม
เออนี่เห็นไหมนี่
ไหนรอยเลื่อย
เป็นรอยรอยตัดเลย มือมือก็รอยตัด <coughs> อันนี้คงเป็น พระพุทธรูปนะครับ มีคนมาตัดด้วย
ที่ว่าขโมยเหรอ
อืม เฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดเด้อ ไม่มีปิ้งไก่ให้กิน <coughs>
หมูน้อย
ถิ่น นี่คือเจ้าถิ่นนะครับ หันมามองหน่อย มองหน้าหน่อยดิ ไอ้เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นนะครับ
เมื่อกี้ที่ฟังที่ว่า
หันหน้ามาเจ้าถิ่น เร็ว
เป็นวัดอืมอะไรนะที่ว่าอืมอะไรนะ
เจนมาดูนี่เจน
เขาเอาต้นกาฝาก เอาไว้ทำไมอ่ะ อ๋อเขาตัดต้นไม้ มาดูไหม
เจนคอหวย
ดูหนูดูไม่เป็น
หืม
ดูไม่เป็นอ่ะ แต่อยากรูปแล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็
เจนคอหวยแล้วครับ